ที่เขาจัดการเหมือนแก๊สอะพี่ไม่มีขั้นไม่มีตอนกระจาย ไม่ใช่ของแข็งนะเป็นแก๊ส เท้าขึ้น
First blood.
อุ้ยสองตัวเลย
Double kill.
เออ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 ข้างมาพี่ข้างมา
Triple kill.
ไม่ได้เล่นเกมมาสองวันละ
หืม
พรุ่งนี้สอบวันสุดท้าย ฉันดีใจ ปิดเทอมวันไหน เปิดเปิดวันไหน เปิดวันไหนรู้ไหมของเบลอะ ยี่สิบแปด รีบปิดอะไรรีบปิดอะไรกว่าจะได้ปิดปิดแค่อาทิตย์เดียวนี่ สอบเสริมที่สิบห้าเปิดวันที่แปดฮัลโหลเอาดี เดือนนี้สิเดือนหน้าเลยเหรอ
First blood.
เฮ้ย แล้วอ่ะ
Double kill.
อะไร
ขอบคุณนะ
อะไรอะก็พี่ยิงไม่ได้เอง
อี
น้องยิงอยู่ ไม่งั้นจะตายหรอก
ขอของหน่อย
อย่ามาว่าน้องนิสัยไม่ดี
ขอของหน่อย
ตบปากฉีก ไม่ครับไม่ครับ จะมีคนรู้จักเยอะ ตอนนี้ก็ผอมอยู่หรืออย่าบอกว่าอ้วน ตอนนี้
อืม
First blood. Double kill. Double kill.
ยิงก็ไม่ได้ยิงแล้วก็บอกว่าหลาดเดี๋ยว ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับซ้ำศพหรือเปล่า ไม่รู้จัก
First blood.
เอา จะไปไหนอ่ะ
Double kill.
อืม อืม
Triple kill.
เฮ้ยนะ
วัดจังไดเจ้า ไม่รู้ไม่เคย
ขอของหน่อย
ขี้โม้ไปงั้นแหละ หุบปากไป
ขอของหน่อย
น้องใส่ซื่อนะ ทำไมขี้ ขี้อยู่ในห้องเหรอไม่รู้อ่ะ อุ่นเนาะ ไม่เชื่อ ยังไงอ่ะ เอ้า เอ้า ชุบเพื่อนได้ไหม ไม่คนพี่คนคน เอ๊ะ
First blood.
คนมาพี่ พี่คนมา
อืม
Double kill.
พี่ก็ไม่ให้น้องพันยาก่อนพี่ก็แบบไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าอยู่นั่นน่ะ ดูดีมันซ้ำศพเลยน่ะ พี่ใส่ไม่ดี พี่ให้น้องพันยาก็ได้
ใจเย็นๆนะคะ
ก็เมื่อกี้พี่ให้น้องพันยานะมันตายหมดแล้วเนี่ย จริง
ไม่รู้ครับ
อ้อมบน อ้อมมาพี่สาว ข้างซ้ายมาพี่ระวัง
First blood.
มาละ มาละมาละ
อืม
อื้อหือ ไม่ตายเฉย
Double kill.
ปิดไหมค์ละ ปิดไหมค์ละ เดี๋ยวคอยดู
First blood. Double kill.
ไม่คือเบลอะดาวอยู่ข้างเพื่อนแต่เพื่อนไม่ชุบ
อืม
ไม่คือ คือเบลงงว่าแบบ เบลยิงไอ้นั่นตายแล้วอ่ะเพื่อนอยู่ข้างๆเพื่อนวิ่งหนีเบลอ่ะเบลดาวอยู่ข้างๆเพื่อนอ่ะ ฉันหงุดหงิดมากนะ
That helped me work up my appetite. Mukbang time!